สวัสดีครับ ก็ เจอกันอีกคลิปเนาะคลิปที่สาม กับการทำสาวเรือยาวจำลองนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่ขึ้นทรงขึ้นโครงสร้างจัดรูปทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ ก็สังเกตเห็นว่า ไม้ด้านข้างตัวเรือเนี่ยมันจะสูงต่ำกว่ากันอยู่นี่นะครับ ด้านนี้จะสูงด้านนี้จะต่ำกว่าครับเดี๋ยวผมจะมาเสริม เสริมเพื่อ ขยายความกว้าง ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับและให้ไม้มันเท่ากันด้วย ครับอันนี้ก็ด้านข้างนี่ผมอุดหมดแล้วนะครับ ทรงเรือที่ ทำมาตั้งแต่ที่แรกนะครับ นี่ผมเตรียมไม้ไว้แล้วเนาะเดี๋ยว มีเสริมตั้งแต่หัวเลย เริ่มต้นจากตรงหัวเรือก่อน เดี๋ยวหยอดกาวเป็นช่วงๆไปเป็นจุดๆไปก่อน เดี๋ยวนี้จะขุด โอ้ยกาวติดมือ ไม้ยาวไม่มีเสริมไม่ใช่ไม้ ไม้สั้นมาต่อกันสองตัว เดี๋ยวพอเสริมเสริมเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราให้มันเสมอกัน ทั้งสองข้างแล้วก็ก่อนจะไปขุด เสริมแล้วก็ดูกว้างขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ช่วงช่วงเวลาที่เราเสริมไม้เนี่ยตอนที่เราเสริมไม้เนี่ย ต้องต้องหมั่นเล็งดูอยู่บ่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเสริมแล้ว ไม้ที่เราเสริมเนี่ยมันจะ บิดเข้าบิดออกอะไรเงี้ยมันจะทำให้ทรงเรือเราเสียนะเราจะได้ไม่ต้องมาแก้อีก ก็หยอดกาวเป็นช่วงๆจุดๆไปก่อนแล้วเราก็เล็งไปเรื่อยๆนะครับ เล็งไปก็หยอดกาวไปเป็นจุดๆ พอมันได้ พอมันได้ปุ๊บแล้วเราค่อยหยอดเนี่ยใส่กาวทีเดียวเลย อย่าไปหยอดทีเดียวหมด คือพอวางไม้ปุ๊บแล้วใส่อย่าเอาทีเดียวหมดปุ๊บนี่เดี๋ยวเวลามันไม่ตรงเลยเรามาแก้ลำบากให้หยอดเป็นจุดๆแล้วเราก็มาค่อยๆเล็งไปทีละนิดละนิด เล็งบ่อยๆ การพลาดเนาะ โอกาสพลาดมีอยู่แล้วนะ แล้วเรามาแก้มันก็จะลำบากอีก ครับอันนี้ก็หยอด หยอดกาวเป็นจุดๆไว้แล้วครับแล้วเดี๋ยวมาเล็งอีกทีนึง ว่า มัน ทรงเรือยังได้เหมือนเดิมไหม ครับอันนี้ก็เล็งแล้วเนาะได้มาแล้วก็หยอดกาวเลย ครับเวลาหยอดกาวก็ตรงไหนที่มันไม่ค่อยสนิทแล้วก็เอาขี้เลื่อยนะครับ ค่อยๆลูบถูลงไปนะครับ มันจะได้ไปอุดช่องว่างระหว่างเนื้อไม้นะครับแล้วเราก็หยอดกาวไปแล้วมันจะ ทำให้แน่นขึ้นนะ ก็ เสร็จแล้วครับ ไอ้ ที่ผมไม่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 ขยายท้องเรือออกมา เพื่อให้เรือมันใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่า อ่าเรือลำเก่าเนี่ย ท้องเรือเนี่ยเขาไม่ได้กลมแบนนะเขากลมเป็นวงรีเลย อ่ามันทำให้ ให้หน้าไม้อะ เล็กลงถ้าเกิดเราจะเหลา ถ้าเกิดเราจะเสริมเสริมเสริมท้องเรือด้านข้างสองข้างออกไปเนี่ยเราก็ต้อง เหลาไม้ด้านข้างเนี่ยให้มันให้หน้ามันได้กับไม้ที่เราจะมาเสริม แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราเหลาออก มันจะเล็กเล็กลงมากเลยเหลือประมาณสักเซนกว่าๆ มันก็ไม่เหมือนกับ ทำเสาเนาะก็เหมือนกับขึ้นใหม่เนาะ ผมก็แบบจะให้คงไม้ตัวเดิมไว้ให้ได้มากที่สุดนะ มันมันไม่ได้กลมแบนมันกลมเป็นวงรีเลยสังเกตดูว่านี่ นี่นี่นี่ที่ว่าตัด ตัดสุดทางน้ำแทบจะมากลางลำอยู่แล้วนี่ยังเป็นวงรีอยู่เลยยัง เหมือนกลมเหมือนไข่อ่ะมันจะแหลมๆอ่ะมันมันไม่กลมแบนนะนะช่วงกลางลำผมก็เลยไม่กล้าที่จะเอาออกมากที่จะไปเสริมไม้ท้องเรือเนาะกลัวมันจะเล็กเกินไป กลัวไม้เก่ามันจะเล็กเกินไปนะก็เลย เอาประมาณนี้นี่ก็น่าจะได้แล้วสี่เซนสี่เซนครึ่งนะ เดี๋ยวขัดออกอีก นี่ก็รื้อบล็อกออกได้แล้วแล้วก็แต่งขอบที่เสริมใหม่ๆบล็อกก็ตีทิ้งเลย เนี่ย เสร็จแล้วครับขุด ทั้งสองด้าน ต่อไปเดี๋ยวเอาไปปัดไปขัด ครับเดี๋ยวขัดเสร็จเอามาให้ดูกัน ครับก่อนจะไปขัดก็ ทำไอ้ ขีดเส้นใหญ่ ที่ขอบเรือเลย เวลาเราไปปัดเราจะได้มองเห็น มองเห็นขอบของเรือว่าเราโดน โดนใบขัดออกไปมากเท่าไหร่เนาะ เราจะได้ดู ดูทรงของเรือจะได้ไม่เพี้ยนนะ นี่ครับถาก ถากกับเก่าๆอะไรนี่ครับเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างของเรือแล้ว ต่อไปแล้วก็จะเหลากันนะครับโดยใช้กบ นี่ครับเหลา เหลาด้วยกบมือนะข้างนอก ครับได้ประมาณนี้เดี๋ยวขัดอีกหน่อยนึง ครับต่อไปก็ ขัดละเอียด นะครับใช้เครื่องตัวนี้ขัด นี่ครับก็ขัดเสร็จแล้ว ครับผมก็วันนี้คลิปนี้ก็ ขัด วันนี้ก็มาคลิปนี้นี่เราทำอะไรบ้างอะเสริม เสริมตัวบนเสริมเสร็จแล้วก็ขุด ขุดแล้วก็ขัดเหลา เหลาแล้วก็ขัดนะครับ ก็ คลิปนี้ก็แต่งงานหลายอยู่ครับผม คลิปนี้ก็เอาแค่นี้พอเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันใส่กรงกัน แล้วก็ดูตามดูต่อไปว่าจะเป็นเรืออะไร ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ